Bury me in pleasure, rest in peace, we fall together. The hell awaits us beneath the eyes, we will find.
ชักปืนออกมาแล้วต้องเดิมพันด้วยชีวิตนะ
Oops. Sorry, bro.
これはきっと終わりじゃなくて一枚へと向かうことだ。目指す未来はまだつかめないけど、誰のものでもない僕の明日の行く先が消えちゃわないように強く握りしめ。
สวัสดีครับผมตอนนี้น้องโคบี้ก็มีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถกดซื้อตามลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนค่าขนมผมเยอะๆนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะผมวันนี้นะผมก็จะมาเล่นตัวละคร One Piece Odyssey IDO นะฮะหรือ IDO นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะผมเป็นตัวละคร collab ที่เขาแจกในเกมฟรีเลยนะผมเนื่องจากการเปิดตัวของเกม One Piece Odyssey เดือนหน้านะเป็นตัวละครสายหมัดสีน้ำเงินนะผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะผมรบกวนฝากกดไลค์ให้ผมนิดนึงนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันใน gameplay นะผมเรามาดูถึงเรื่อง detail ตัวละครตัวนี้กันก่อนนะผมก็เหรียญที่ผมใช้นะผมก็จะใช้2ลูฟี่นะฮะแล้วก็ gameplay แรกผมก็จะใช้เป็น2โบอานะผมซึ่งก็แล้วแต่คนชอบเลยว่าจะใช้สายไหน แต่ว่าให้เน้นเป็น damage ไปหน่อยนะฮะเพราะตัวละครมัน damage เบามากนะผมอาจจะต้องอัด damage เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะส่วน skill ของตัวละครตัวนี้นะผม skill ที่1นะฮะเป็นการยิงต่อเนื่อง 5 นัดนะผมแล้วก็ลดความเร็วศัตรูลง 10%ด้วยนะผมเป็นเวลา 20 วินะผม damage ค่อนข้างที่จะเบานะผมแต่รวมๆกันก็คือประมาณ 500 กว่าๆนะผมไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วก็โดนยากมากด้วยนะผม skill นี้นะฮะส่วน skill ที่2นะผมเป็นการที่จะยิงออกไประยะกลางๆนะผมไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะผมแล้วก็ยิงเป็นวงกว้างด้วยนะผมทำ damage 6 hit นะผม5ฮิตแรกนะผมจะทำ damage แค่ 66 แล้วก็ลด attack ลง 20%นะผมเป็นเวลา 20 วินะแล้วก็ฮิตสุดท้ายที่จะทำ damage แรงหน่อยนะผมก็คือ 330 นะผมพร้อมผล knockback นะผมแต่ cooldown skill นี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะฮะอาจจะต้องพึ่งจากการ kill ศัตรูได้แล้วลด cooldown skill นะผมซึ่งการ kill ศัตรูของตัวละครตัวนี้ก็ทำค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะผมเพราะว่า damage เขาเบามากๆเลยนะฮะมาดูกันที่ trait ของตัวละครตัวนี้นะผมถ้าเราทำ damage hit ที่ 3 ของการโจมตีปกติใส่ศัตรูนะผมก็จะลบ defense buff ของศัตรูลง 20%เป็นเวลา 20 วินะผมถ้าเกิดว่าตัวละครนี้ถูกฆ่าตายนะผมเราจะสามารถโอนถ่าย buff attack ของตัวละครตัวนี้ที่เก็บสะสมไว้นะผมไปให้กับตัวละครถัดไปที่เอาลงในสนามได้นะผมคล้ายๆกับอินุอาราชิเลยนะผมถ้าเรามี attack 30%นะผมตัวละครเราตายเราตัวใหม่ลงมานะผมตัวละครตัวใหม่จะเริ่มมาด้วย buff attack 30%ทันทีทันใดเลยนะผมถ้าเกิดเราลบ buff ศัตรูได้นะผมก็จะเพิ่ม attack 5%นะผมเก็บสะสมได้ 30%เลยนะไม่ว่าจะเป็นการลบ buff defense นะผมแล้วก็ลบ buff attack นะผมถ้าเราทำได้นะผมก็คือจะสามารถที่จะเก็บสะสม stack ไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา KO ศัตรูได้นะผมลด cooldown skill 2ลง 30% นะผมซึ่งค่อนข้างที่จะทำยากพอสมควรนะฮะถ้าเลือดมากกว่า 80% นะผมกันชะงักนะครับผมถ้าเราเลือดมากกว่า 50% ก็จะมีการตาย 1 ครั้งนะผมตัวอันสุดท้ายนะผมก็เพิ่ม critical damage เพิ่มขึ้น 20%นะผมโดยภาพรวมตัวละครตัวนี้นะผมคิดว่าตัวละครตัวนี้มันอาจจะเป็นคล้ายๆกับตัวละครสเต็ปด้วยซ้ำนะผมความสามารถของ trait ตัวละครเนี่ยมันยังไม่ได้สุดขนาดเป็นตัวละคร legend เลยนะฮะเนื่องจากว่า meta นี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะผมแต่ trait ตัวละครน่ะมันยังเป็นรูปแบบของ trait ในเวอร์ชัน1 ปีก่อนหน้านี้นะผมก็คือเป็นเวอร์ชันแบบยังไม่เป็น meta เขียวด้วยซ้ำนะอาจจะเป็น meta ฟ้าอยู่นะผมซึ่งปั้นมาทำ sup ผมว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้มนะผมปั้นมาเล่น main หลักก็ยังไม่ค่อยสุดมากขนาดนั้นนะผมจากไปลองเล่นดูเนี่ยคือเราไม่มีทางที่จะสู้แชงหรือโรเจอร์แบบ1-1ได้เลยนะผมถ้าเกิดเขามี skill ครบแล้วเขาเล็งแค่เราคนเดียวเนี่ยยังไงเราก็ตายแล้วผมมันไม่ทันจริงๆนะและการโจมตีปกติธรรมดาของตัวละครตัวนี้นะผมมันสั้นมากเกินไปนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันดีไซน์ออกมาให้มันเป็นการยิงระยะไกลไปเลยนะผมพร้อมกับ skill ทั้งสองอย่างเนี่ยคือเน้นแถว2ไปเลยคือแถว2ให้สุดเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะผมอันนี้คือตีธรรมดาต้องตีใกล้ skill ระยะไกลได้แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะผมก็คือถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยเราเล่นอิโซน่าจะเก่งกว่านะผมเพราะมันมี sustain ด้วยนะผมมีการยิงแล้วได้เลือดกลับมามี critical นะมี knockback ที่แบบยิงแบบระยะประชิดแล้ว damage รุนแรงด้วยนะน่าจะครบเครื่องกว่าตัวละครตัวนี้นะเพราะตัวละครตัวนี้รู้สึกว่ามันไม่สุดเราจะเล่นเป็นแถว2ก็คือต้องรอ skill เล่นนะผมถ้าเกิดจะเข้าไปบวกแบบระยะประชิดก็ไม่ไหวอีกนะซึ่งการโจมตีปกติธรรมดามันช้านะครับผมแล้วก็ระยะสั้นด้วยนะผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั้นก็สามารถปั้นมาเล่นขำๆได้แต่ผมก็ไม่ได้แนะนำให้เอาไปลง rank จริงๆจังๆนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะผมว่าตัวละครตัวนี้จะสามารถทำออกมาได้ดีแค่ไหนใน meta ปัจจุบันนี้นะฮะไปดูกันเลยครับ
さて、お手並み拝見だな。
มาอยู่กันกับเกมแรกนะผมด่านอาลองปาร์คนะผมโอ้โหเจอแชงเวล100ด้วยนะผมหนวดขาวแล้วก็เจอไอดีโอเหมือนกันเลยนะโอเคฝั่งเรามีวิ่งตัวเดียวนะผมมีติดกอง เป็นยังไงฮะแชงจะโดดมาไหมโอ้โหมันชาร์จมาแล้วครับผมดอทก่อนหนึ่งทีโอเคมันไม่เล็งเรานะผมรอดไปนะ อย่าโดดมาปาดแล้วนะ ไม่ไหวนะเฮ้ยมีคนมางั้นก็ยิงตรงๆไปเลยแล้วกันแตกไปหนึ่งตัวนะผม หนวดขาวเรื่องเฮ้ย ยิงหนึ่งทีโคตรเท่เลยนะผมยิงกับหลังฮะให้ลูกกระสุนมันสะท้อนไปนะผมเฮ้ยธงกลางไม่มีคนเอาเลยเหรอไม่เป็นไรเราเป็นวิ่งให้ก็ได้นะผม เริ่มหลอนแล้วแชงกลับมาเกิดใหม่อีกแล้วนะผม มันจะเอาเราไหมเนี่ย นั่นไงผมว่ามันจะเล่นเราแล้วแหละงั้นผมหลบหลังประตูนี้แล้วกันนะผมนี่จะโดดมาไหมเพื่อนนะยืนอย่างนี้ได้ทั้งวันนะครับผมบอกเลยรอฮาคิเขาหายก่อนนะครับผมเพราะผมคิดว่าเขาน่าจะโดดมาหาผมแน่นอนอ่ะอย่างเนี้ยอย่าจะทำอะไร <laughs> ธงเรานำนะธงเรานำนะผมรู้ทันนะคุณจะโดดมานะไม่งั้นผมไม่รอดแน่โอเคเขาฮาคิหมดเรียบร้อยนะผมเราก็ดึงธงต่อเลยนะฮะ เขามาเสียเวลากับเราถือว่าดีมากๆเลยนะผมเพื่อเราก็จะได้เล่นแบบสะดวกสบายหน่อยไม่มีแชงไปขัดแข้งขัดขานะฮะโอ้โหลูฟี่สู้กับเซโต้อยู่นะผมยิง support ไปหนึ่งทีนะผมโอเคเซโต้เราเอาอยู่นะฮะ โอ้แชงฟันอูซบเราใหญ่เลยนะผมเดี๋ยวเรารอเติมเพื่อนนะผมเราอูซบเขาแบบไม่ได้ใช้ skill นะฮะนี่แหละแล้วก็ใช้ไปเลยครับยิงกับหลังหนึ่งทีแตกเลยนะผมติด boost ด้วยนะฮะอย่างแรงเลยนะผม 14,000 นะฮิตสุดท้าย โอเคแฉงแตกเลยนะผมคือถ้าเราไม่มี skill เราอย่าเล่นเลยนะผมตัวละครเราตีระยะโคตรใกล้เลยนะผมตีธรรมดาเนี่ยคือ skill เนี่ยจะคอยต่อระยะให้นะผมเนี่ยยิงก็เล็งไม่โดนด้วยนะฮะ skill ตีฮิตที่3เนี่ยโอเคโอ้สวยจัดเลย ดูยิงเบ้าเลยนะผมอุ้ยอีโซอีโซอีโซแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วหลบได้นะผมมายิงสวนไม่หนึ่งทีเอาเขาก็ dodge ได้โอ้แชงเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะหนีเลยฮะด่วนๆนะฮะเขาไม่โดดนะฮะ เขาแทงมาทีเดียวครึ่งหลอดนะผมเน้นนะผมทีเดียวนะฮะ ยืนใกล้ไคโดนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ยมันมาจริงๆด้วยนะฮะถอยมาก่อนนะเล่นหนึ่งทีโอ้ยิงไม่โดนนะมันไม่ล็อกเป้าให้นะผม เดี๋ยวรอใช้ skill 2ต่อนะผมยิงไปหนึ่งทีแล้วก็ dodge ออกมาก่อนนั่นไงถีบเตะแล้วก็ยิงมันซะเลยนี่ไงเรียบร้อยนะฮะลูกฟุกจริงๆนะผมถ้า dodge ไม่ได้น่าจะตายอยู่ ไม่รอดแล้วฮะกันตายเด้งเลยนะผมไม่น่ารอดนะผมเรียบร้อยขอดิ้นหน่อยสักนิดนึงก็ยังดีนะผมก่อนตายโอเคเดี๋ยวเราเอากลับมาใหม่นะผมโดนเลลี่ติด boost ฟันทีเดียวแตกเลยนะ ได้ไหมเนี่ย4ธงอยู่นะผมเขาดึงธงคืนไม่ได้นะผมยิงข้ามไปเลยฮะ ไม่โดนใครเลยมันสั้นเกินไปนะผมมันควรจะไกลกว่านี้นิดนึงยิงสวนไปหนึ่งทีก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมแรกนะฮะ
さて、お手並み拝見だな。
มาอยู่ที่เกมถัดไปนะผมโอ้โหเจอทั้งแชงทั้งโรเจอร์เลยนะผมแล้วก็ยามาโตะด้วยนะฮะคือบอกได้เลยว่าทุกตัวที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามตอนนี้เราสู้ยากหมดเลยนะผมก็อาจจะต้องยืนเป็นแถว2นะฮะเรายืนแถวแรกไม่ไหวจริงๆนะผมตีไม่ทันเขาจริงๆฮะ เริ่มมาโอ้ยโรเจอร์มากลาง เปิดมาก็ไม่สวยแล้วนะผมโดนปาดไปทีนึงครึ่งหลอดนะฮะ จะเอายังไงดีนะผมเดี๋ยวรอซ้อนดีกว่านะอย่างนี้ไม่ไหวฮะไม่ไหว โอเค รอธง2นี่แหละครับเสียธงแรกไปไหมเนี่ยเสียธงกลางไปนะผมแต่ได้ธงบ้านมาแล้วก็ยิงโชว์ไปหนึ่งทีแตกเลยนะผมรอทีเผลออย่างนี้นะฮะแล้วก็ยิงสวนนะผมนี่ไง โอ้มากันเต็มเลยนะผมทั้งโรเจอร์ทั้งแชงทั้งยามาโตะไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้วผม ลงมาหลบแถวนี้ดีกว่านะฮะข้างบนอันตรายอย่าจัดเลยนะผม โอเค เพื่อนโหเรามีแชงอย่างโหดนะผมกับโรเจอร์ครับโรเจอร์ปะทะโรเจอร์นะฮะก็ดูนะผมการต่อสู้ระดับตำนานนะผมใครตายก็ซ้อนเลยครับผมเรียบร้อยผมนี่ไงคอยมาเก็บงานให้นะผมยิงยามาโตะไปหนึ่งทีโอ้โหมันเคาน์เตอร์ทันได้ไงครับเนี่ยไม่นะไม่นะเนื้อโอเค ได้อยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้ยโรเจอร์ขอบคุณครับโรเจอร์ขอบคุณครับเกือบไปแล้วนะผมเกือบตุยให้โรเจอร์ไม่มาช่วยเนี่ยน่าจะตุยเลยนะผมโอเคเพื่อนมาเยอะอย่างนี้เราเก่งนะผมยิงไปเลยครับผมไม่โดนอีกโอ้ my god สวนไปหนึ่งทีโอเค skill หนึ่งได้อยู่นะเกือบไปแล้วนะผมโรเจอร์แตกแล้วนะผมโดนยามาโตะเคาน์เตอร์นะฮะ คิงฮะคิงยาโอ้โหสวยจัด แรงชิบเป๋งเลย <laughs> แชงเดินมาแทงจบเลยนะผมไปเลยเพื่อนไปแนวหน้าเลยฮะเดี๋ยวเราเดินไปตามนะครับผมตอนนี้ยังไม่มี cooldown skill นะผมโอมาละ เดี๋ยวเดินไปซ้อนนะผมถ้าเราไม่มี skill เราซ้อนไม่ได้นะฮะตัวละครนี้คือต้องพึ่ง skill หนักๆเลยนะผมเพราะว่าไปบวกระยะประชิดก็ไม่ไหวโอ้โหมันผลักโรเจอร์มาตรงนี้ด้วยนะฮะ เอาแล้ว <laughs> หลอนเลยนะโอเค skill หนึ่งไปแล้วนะผมลองวัดกันดูสักตั้งว่าเรา หน้าสั่นไปดีครับผม โอ้แชงขอบคุณครับโอ้ยเหลือหนึ่งเกือบตุยอีกแล้วนะผมยิงไปไม่โดนใครอีกแล้วโอ้โหเศร้าเลยอ่ะกด skill หนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ โอเคแชงจัดการหน่อยดิเพื่อน ผมเหลือหนึ่งอะโอเค <laughs> โอเคครับผมเกือบตายนะผม โดน skill 2โรเจอร์ทีเดียวนะผมกันตายเด้งเลยนะฮะเหลือหนึ่งนี้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ยรอครับใกล้ติด boost แล้วฮะติด boost แล้วน่าจะได้เลือดคืนมาบ้างนะผมเพราะมีโมโก้ในทีมนะฮะ น่าจะเป็น boost HP โอเคได้มานิดนึงนะผมยามาโตะก็ยิงไปแล้วครับผมนี่ไงแตกติด boost นะผมยังไงก็น่าจะได้นะอุยโรเจอร์มา ไหวไหมเนี่ยไปบวกเลยเพื่อนเดี๋ยวเราซ้อนให้ <laughs> เราบวกแนวหน้าไม่ได้จริงๆนะตัวนี้ต้องคอยยิงซ้อนอย่างเดียวนี่ไงแบบนี้เราจังหวะนี้เราชอบนะฮะโอเค ลูฟี่เหรอลูฟี่เดี๋ยวรอ dodge ไม่มี dodge อีกโอเคเพื่อนฆ่าได้นะผมอึ๊บเอ้าทำไมไม่ perfect dodge โอ้โหชะงักเลย น่าจะไม่มีการพลิกแล้วนะผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเกมที่2นะผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน